พวกเราเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมทีนี้ก็ผัดกันไปกินทีละคนดีไหมเธอเข้าไปกินในร้านก่อน เดี๋ยวค่อยมาผัดเปลี่ยนกับฉันโอเคไหม เธอกินอิ่มแล้ว
ว้าว
เธอค่อยแกล้งออกมาจากร้าน และให้ฉันผัดไปกินใหม่
หนูจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงค่ะคุณน้า
งั้นรีบเปลี่ยนตัวกันเลย ฉันอิ่มแล้ว หนูกินเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะคุณน้า
เดี๋ยวนะ หนูถามน้าไปแล้วไม่ใช่หรอ
หืมร้านหมูกระทะปิ่นมุก ฉันอยากกินจังเลยอ่ะปิ่นมุก เอ๊ะ แต่ว่าหัวละ200ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เรามีติดตัวแค่200เอง
ทำยังไงดีอ่ะ ฉันอยากกินแต่เงินไม่พออ่ะ
เฮ้ย ฉันคิดออกแล้ว พวกเราเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมทีนี้ก็ผัดกันไปกินทีละคนดีไหมเธอเข้าไปกินในร้านก่อน เดี๋ยวค่อยมาผัดเปลี่ยนกับฉันโอเคไหม เธอกินอิ่มแล้ว เธอค่อยแกล้งออกมาจากร้าน และให้ฉันผัดไปกินใหม่
ได้เลยปิ่นมุก เดี๋ยวฉันไปกินก่อนนะ เธอรออยู่แถวนี้แหละ
อ้าว กินหมูกระทะเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณน้า
มาคนเดียวเหรอ ทำไมไม่ชวนเพื่อนมาด้วยล่ะ
ใช่ค่ะคุณน้า มาคนเดียว หนูนั่งกินที่นี่เลยได้ใช่ไหมคะ
หัวละ200 บาทลูก เชิญนั่งเลยจ้า มาเสิร์ฟถ้วยแล้วก็น้ำจิ้มแล้วจ้า
หนูกินเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะคุณน้า
ใช่จ้า
ว้าว งั้นหนูขอหมูหมักนุ่ม1 จาน แล้วก็ผ้าคีริ้วนะคะ
ได้เลยจ้า นี่จ้า หมูหมักนุ่มแล้วก็ผ้าขี้ริ้ว
ขอบคุณนะคะคุณน้า แต่หนูขอหมู3 ชั้นเพิ่มได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วจ้า เพราะที่นี่น่ะคือบุฟเฟ่ต์รอนะแป๊บนึงนะจ๊ะ
นี่แหละสวรรค์รีบกินให้อิ่มแล้วไปเปลี่ยนตัวกับปิ่นมุกดีกว่า ว้าว <laughs> น้ำอ่ะก็กินไม่อั้น นี่ผักก็จุกๆ นี่มีผักบุ้งด้วย โอ้ย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว อร่อย อย่างนี้ต้องกินเยอะๆ
นี่จ้าหนู หมูสามชั้น
<laughs> วางเลยค่ะคุณน้าหนูกำลังอร่อย เอ๊ะคุณน้า น้ำหนูหมดแล้วค่ะ
ได้จ้าได้จ้า
<laughs> ดีจริงๆ ราคาแค่200 บาทเองเฮ้ยรีบกินรีบไปปิ่นมุกรอแล้ว
นะเติมน้ำโค้กมาให้แล้วนะจ๊ะ
ค่ะคุณน้า อร่อยตามด้วยโค้ก เฮ้ยอิ่มแล้วอ่ะกินต่อไม่ได้เลยเห็นทีอ่ะต้องไปเรียกปิ่นมุกมาเปลี่ยนตัวซะแล้ว
เอ้า หนูจะไปไหนล่ะลูก อิ่มหรือยัง
หนูจะไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงค่ะคุณน้าไม่ต้องห่วงค่ะหนูไม่โกงแน่นอนนี่ค่ะเงิน200
จ้าจ้าลูกๆ ไปเลย เรารีบมากินอีกนะ แปะแปะมันมานเด้อลูก มันมานมือนี่ขายดีขายดี
โอ้ย
ปิ่นมุกรอนานไหม
กินนานจังเลยอ่ะ
หิวเข่า
เฮ้ย
งั้นรีบเปลี่ยนตัวกันเลยฉันอิ่มแล้ว
ได้รออยู่ตรงนี้นะ ว้ายมาแล้วค่ะคุณน้า
อ้าวมาแล้วเหรอ นั่งกินต่อได้เลยจ้ะหนู
หนูกินเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะคุณน้า
เดี๋ยวนะ หนูถามน้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ หนูลืมค่ะคุณน้า
อ่ะงั้นนั่งกินต่อได้เลย
ค่ะคุณน้า
นี่จ้าผ้าขี้ริ้ว
หนูไม่ชอบอันนี้ค่ะคุณน้า
แต่หนูสั่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้หนูกินอิ่มแล้วค่ะ งั้นหนูขอเป็นหมูคุโรบุตะได้ไหมคะที่มันหั่นเป็นวงกลมน่ะ
ได้จ้ะลูก มาแล้วจ้ะหนู
ใช่แล้วค่ะคุณน้า เอามาอีกค่ะคุณน้า
มาแล้วจ้ะหนู
โห กินเยอะจังเลยเนี่ย ตัวแค่นี้
คำสุดท้ายก็แล้วกันไม่ไหวแล้ว หนูไปแล้วนะคะคุณน้า
จ้าลูก
มาแล้วใบหยก
เธออิ่มแล้วเหรอปิ่นมุก ฉันขอไปกินอีกได้ไหมอ่ะฉันเริ่มหิวแล้วอ่ะ
จะบ้าเหรอเดี๋ยวก็โดนจับได้หรอก
อ้าวหนู ฮะหนู ทำไมมีกันสองคนน่ะ
เฮ้อคุณน้า
เฮ้ยคุณน้า
หยุดนะ จะไปไหนน่ะน้าจะแจ้งตำรวจนะ
คุณน้ามีแค่คนเดียวอ่ะคุณน้าจะทำอะไรพวกหนูได้
ใช่ใช่คุณน้าอย่าไปบอกคนอื่นนะ
อ๋อ พวกหนูคิดว่าหนูเป็นฝาแฝดเพียงแค่คนเดียวหรือไง น้าน่ะ มีฝาแฝดตั้ง5 คนแน่5 คนแน่ ทุกคน
เฮ้ย นี่เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
นี่ใครทำอะไรเนี่ย เฮ้ย คุณพี่ เฮ้ย ใครทำอะไรพี่ฉัน เฮ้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 
พวกคุณน้าอย่าทำอะไรพวกหนูเลย พวกหนูขอโทษค่ะคุณน้า
พวกหนูขอโทษค่ะคุณน้า
ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะลูกนะน้าค้าขายสุจริตทำแบบนี้ก็ขาดทุนนะสิ หนูไม่สงสารคนทำงานแบบน้าหรอ ต่อไปก็อย่าทำแบบนี้อีกนะลูกนะ
ค่ะคุณน้า
ค่ะคุณน้า
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับ นี่เลยนี่นี่นี่เยอะแยะมากมายเลย ไปกดติดตามทุกช่องเลย สนุกแน่นอนวู้ฮู้